بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มีความสามารถนะครับมีชีวิตมีความสามารถมีสุขภาพที่ดีนะครับ ที่จะได้ดำเนินชีวิตในดุนยานี้แล้วก็ได้ทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเราก็จะต้องชุกรต้องขอบคุณนะครับในเนียมัตทั้งหลายนะครับ นอกเหนือจาก ริสกีที่เราได้รับนะครับอากาศที่เราได้หายใจเข้าไปนะครับแล้วก็สุขภาพที่ดีอันนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากนะครับที่เรานั้นจะต้องตระหนักแล้วก็ต้องระลึกอยู่ตลอดเวลานะครับว่าผู้ที่ให้เรานั้นก็คือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นนะครับเราก็มีหน้าที่ที่จะตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็รอซูลของพระองค์ด้วยการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้วางเอาไว้นั่นเอง พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับบอกให้เราได้รับรู้เอาไว้นะครับว่าถึงลักษณะของมนุษย์บางคนนะครับที่ เรียกว่าอะไรอ่ะมีความไม่แน่นอนในการในการยึดมั่นของเขานะครับอาอาจจะมี อาจจะมีความลังเลอยู่นะหรือ ยัง ยังไม่ยืนหยัดนะครับในเรื่องของหลักการศรัทธาอย่างอย่างจริงจังนะครับเวลามีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบกับชีวิตของเขานะครับก็จะทำให้เกิดความคิด ที่มันปนเปื้อนไปด้วยเรื่องของชิริก เข้ามาเพื่ออะไรงั้นเพื่อที่จะให้ตัวเองนี้ได้ได้สมความตั้งใจที่มีความต้องการเอาไว้นั่นเองนะครับ ในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัลฮัจญ์นะครับซูเราะห์ที่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับในอายะห์ที่สิบเอ็ดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้ นะครับว่า วะมินวะมินันนาซิมะยะอบุดุลลอฮะอะลาฮารฟินฟะอินอัศาบะฮุค็อยรุนอัตมะอันนะบิฮิ วะอินอัศาวะอินอัศาบะตุฟิตนะตุน วะอินอัศาบะตุฟิตนะตุนกะละบะอะลาวะจฮิฮิคอซิรัดดุนยาวัลอาคิเราะห์ซาลิกะฮุวัลคุสรานุลมุบีน นะครับ อายะนี้เราบอกนะครับว่าและในหมู่มนุษย์บางคนนะบางคนนะไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับในหมู่มนุษย์บางคนเนี่ยมีผู้เคารพภักดีต่ออัลเลาะห์บนขอบทางของศาสนา อันนี้น่าคิดนะครับ อัลลอฮ์บอกมีมนุษย์บางคนเนี่ยเคารพภักดีต่ออัลเลาะห์เนี่ยบนขอบทางของศาสนาก็คือหมายความว่ายังมีความกังวล มีความไม่แน่นอนมีความไม่แน่ใจนะครับหรือยังมีความไม่เชื่อมั่นบางบางอย่างปะปนอยู่ในในในการศรัทธาของเขา นะครับอย่างเช่นอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราให้ห่างไกลเรื่องชิริกเรื่องการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเวลาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเราให้เรามี โรคภัยไข้เจ็บนะหรือมีมุซีบะห์เคราะห์กรรมอะไรต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะต้องมอบหมายทุกอย่างต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ขอความช่วยเหลือต่อพระองค์แล้วก็ยอมรับ นะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเขาให้ได้นะครับ แต่บางคนก็พยายามที่จะไปหาคนช่วย ไปหาคนที่สามารถที่จะปัดเป่านะไปหาหมอดูบ้างนะไปเอาเรื่องไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างทั้งๆที่เขาเชื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละ แต่เขาก็รักชีวิตของเขามากนะมากนะ ถึงขนาดที่ต้องการให้ให้พ้นจากภาวะที่เขาเป็นอยู่นะก็ไปหา หมอที่ทำชิริกหาหมอดูหาใครที่สามารถที่จะปัดเป่าไอ้ไอ้มุซีบะห์ที่เขาประสบได้โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ได้เนี่ย ยอมทุกอย่างแม้ถึงว่าจะต้องแลกด้วยกับการเสียอะกีดะห์ก็ยอม นะบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับยอม นะ หายป่วยหายเจ็บแต่มีชีวิตอยู่คนที่ที่ที่ทรยศต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องนะทุกอย่างอันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องเชื่อมั่นนะครับถ้าเรามีมุซีบะห์ข้อกรรมที่เกิดขึ้นเนื่องจากอัลเลาะห์ตะอาลาทดสอบเราแต่จะต้องแลกด้วยกับการ การสูญเสียอะกีดะห์การทรยศต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการฝ่าฝืนของพระองค์แล้วเนี่ย บางคนเขาบอกว่าเขาขอยอมตายดีกว่า นะครับ ตายซะดีกว่าอย่างมุสลิมนะดีกว่ามีชีวิตอยู่อย่างคนกาเฟรหรือคนที่ทำชิริกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลเลาะห์บอกนี่แหละมีมนุษย์บางคนมีผู้เคารพดีต่ออัลเลาะห์บนขอบทางของศาสนาหากความดีประสบแก่เขา นะเขาก็พออกพอใจต่อสิ่งนั้น หากความทุกข์ยากประสบแก่เขาเขาก็จะผินหน้าของเขากลับสู่การปฏิเสธ เนี่ยลักษณะแบบนี้ถ้าความดีประสบกับเขาเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์เขาก็พอใจดีใจเหลือเกินอัลเลาะห์ให้ความดีนะครับแต่ถ้า ความทุกข์ยากประสบกับเขาอัลเลาะห์เวลาทดสอบให้เขามีมุซีบะห์เคราะห์กรรมได้ทุกข์ยากได้ลำบากหรือได้ประสบกับเหตุเพศภัยอะไรต่างๆต้องสูญเสีย บางสิ่งบางอย่างที่เขารักไปหรือสูญเสียอวัยวะในส่วนร่างกายของเขาไปเนี่ยนะเขาก็จะผินหน้าของกลับไปสู่การปฏิเสธนะครับหันไปหาสิ่งที่ผิดในการปัดเป่าในการแก้ไขตัวเอง อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วในสังคมเราเนี่ยมีอยู่นะครับมีอยู่ อันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่เรานะก็จะต้องต้องเอ่อ คิดใหม่ทำใหม่แล้วก็ปรับวิธีคิดของเราให้ถูกต้องไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเรากับชีวิตเราก็แล้วแต่ ชีวิตเราล้วนแต่เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์จะเอาชีวิตเราไปวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ย่อมได้นะครับเรามีหน้าที่คือน้อมรับนะน้อมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราให้ได้นะครับแล้วก็อยู่กับมันให้ได้นะครับในฐานะที่เป็นบ่าวไม่เสียอะกีดะห์ด้วยนะครับต้องไม่เสียอีหม่านของเราด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในสภาพที่เราพร้อมไม่ว่าอยู่ในสภาพไหนก็แล้วแต่นะครับพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่าที่เรามีความสามารถ นะครับไม่ได้ตัดช่องน้อยต่อพอตัวหรือคิดที่จะขจัดปัดเป่าให้พ้นจากมุซีบะห์เคราะห์กรรมนั้นด้วยกับวิธีการที่ผิดๆนะครับ ไปทำชิริกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์หรือไปมอบ ความ ไว้วางใจให้กับบุคคลนะครับโดยที่ลืมคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไปนั่นเองนะครับ อัลเลาะห์บอกนะครับว่า พวกเขาเขาคนเราคนเนี้ยนะครับจะขาดทุนทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้านะครับนั่นคือการขาดทุนอย่างชัดเจนโลกนี้ก็ขาดทุน นะทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้าอาคิเราะห์ก็ขาดทุนอีกนะครับ อาจจะมีเขาอาจจะพ้นพ้นจากเคราะห์กรรมต่างๆที่เขาเป็นอยู่อาจจะนะครับอาจจะนะ แต่เขาจะอยู่ในสภาพที่ขาดทุนทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าเลยอันนี้อัลเลาะห์ตะอาลาบอกกับเราไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องตระหนักให้มากเพราะเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มันมันยังไม่เกิดขึ้นหรอกมันมันมันต้องคนที่ประสบซะก่อนแหละครับถึงจะรู้เหมือนที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นทดสอบมนุษย์แต่เราบอกว่าเราอีมานเราศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันหนึ่งอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เหตุการณ์มาประสบกับเราเนี่ยนะครับเราจะยืนหยัดในใน คำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่นั่นเองอันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญนะเราก็ต้องเตรียมตัวเราให้พร้อมนะครับถ้าเราประสบกับเหตุการณ์นั้นเราจะยืนหยัดอยู่ได้ไหมในการรักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเคร่งครัดนั่นเองนะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับในอายะห์ที่สิบสองนะครับอัลลอฮ์บอกว่ายะดะอูมินดูนิลลาฮิมาลายะดุรุฮุวะมาลายันฟะฮุซาลิกะฮุวัดฎอลาลุลบะอีดนะเขาเนี่ยวิงวอนขอสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ ซึ่งมันไม่ให้โทษแก่เขาและมันก็ไม่ให้คุณแก่เขา วิงวอนขอสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นั่นคือการหลงผิดที่ไกลลิบอัลลอฮ์บอกนะครับ การหลงผิดที่ไกลลิบคืออะไรไปวิงวอนขอต่อชัยฏอนนะหรือคนที่ไปมีหุ้นส่วนกับชัยฏอนพวกหมอดูหมอทำชิริกทั้งหลายเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์บอกไว้แล้วว่าเขาวิงวอนขอสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ซึ่งมันไม่ให้ทุนให้โทษแก่เขาเลยนะ นั่นก็คือการหลงผิดที่ไกลลิบนะเป็นเรื่องดอลาละเลยเป็นการหลงผิด ทำทุกอย่างทั้งนี้เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเขาพ้นจากมุซีบะห์ข้อกรรมนะในสิ่งที่มันผิดเป็นการทำในสิ่งที่ผิดที่อัลลอฮ์ห้ามเอาไว้นั่นเอง นะครับ อัลลอฮ์บอกอีกนะครับในอายะห์ที่สิบสามนะครับ ยะดอูละมันฎอรุฮุอักรบุมินนัฟอิฮิละบิซัลมาละบิซัลมาลาวะละบิซัลอาชีรนะครับ เขา วิงวอนต่อผู้ที่โทษของมันน่าจะมีขึ้นเร็วกว่าคุณประโยชน์ของมัน นะครับ วิงวอนต่อผู้ที่โทษของมันจะมีขึ้นเร็วกว่าคุณประโยชน์ของมันแน่นอนมันเป็นผู้คุ้มครองที่ชั่วช้าแท้ๆและมันเป็นสหายที่ชั่วช้าจริงๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้นะครับที่เราไปขอความช่วยเหลือจากสิ่งอื่นซึ่งสิ่งอื่นอันนั้นน่ะก็เป็นสิ่งที่ที่โทษของมันจะมีขึ้นเร็วกว่าประโยชน์ของมันอีก นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่คุ้มครองที่ชั่วช้าคือไม่สามารถที่จะให้อำนวยประโยชน์อะไรอะไรกับเราได้เลยเพียงแต่เราคิดไปเองนะครับแล้วก็ด้วยด้วย การกระทำของชัยฏอนเนี่ยที่มันทำให้เราเห็นเป็นอย่างนั้นไปได้ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์บอกแล้วก็เราบอกว่ามันเป็นสหายที่ชั่วช้าจริงๆนะ เหมือนคนเหมือนในอายะอีกอายะหนึ่งที่เราบอกใครที่ ห่างผินหลังจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพระองค์ก็ชัยฏอนตัวหนึ่งเป็นเพื่อนเขาเลยนะครับมันจะขัดขวางเขาไม่ให้เขาทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่มันจะส่งเสริมเขาให้ทำในสิ่งที่ผิดแล้วให้มันมันก็จะทำให้คิดไปว่าให้เขาคนนั้นคิดว่าสิ่งที่เขาทำนั้นน่ะอันนั้นคือถูกต้องแล้ว นะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่าจะต้องระมัดระวังนะครับเราก็ต้องสำรวจนะครับว่า เรามีพฤติกรรมอย่างนี้ไหมวิธีแก้อย่างเดียวก็คือต้องรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานะครับด้วยกับการ ทำละหมาดให้ตรงเวลานะครับแล้วก็อ่านอัลกุรอานซิกรุลลอฮ์ขอความ คุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะให้พ้นจากชัยฏอนมาราที่ถูกสาปแช่งนะครับแล้วขอขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้โปรดนำเราสู่หนทางที่เที่ยงตรงด้วยเถิดนะครับอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราในอัลกุรอานแล้วเพราะให้เรานั้นได้ พยายามนะครับพยายามรักษาหน้าที่ของเรานะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดเอาไว้นะครับรักษาให้เคร่งครัดให้สุดความสามารถสุดกำลังที่เราสามารถจะทำได้นั่นเองไม่ว่าชีวิตมันจะยุ่งยากจะลำบากจะรีบจะเร่งแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับแต่หน้าที่ในการที่เป็นบ่าวที่จะต้องสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราจะต้องรักษาให้เคร่งครัดนะครับอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะครับเพราะเราไม่รู้นะครับว่าวันเวลาของเราจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับวันสุดท้ายของเราในดุนยานี้นะครับมีทุกวันถ้าเราตามข่าวข่าวเราจะพบนะครับว่าพี่น้องเราเนี่ยกลับไปพบกับจากไปกลับไปพบกับพระอัลลอฮฺตะอาลานั้นมีข่าวทุกวันนะครับวันหนึ่งอาจจะวันนั้นอาจจะเป็นเราก็ได้นะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอะกูลุกอลฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮิมะลีวะละกุมริซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์